สวัสดีครับ เล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้ ขอนำเสนอตำนานเกี่ยวกับนางสุชาดา ภัตตาหารมื้อแรก ความปรารถนาของนางสุชาดา เรื่องราวมีอยู่ว่า ณ หมู่บ้านอันตั้งอยู่ในตำบล อุรุเวลา เสนานิคม ยังมีธิดาของเศรษฐีผู้หนึ่ง นามว่าสุชาดา ในวัยสาว นางเคยอธิษฐานต่อเทวดาอันสิงสถิตอยู่ณต้นไทรต้นใหญ่ต้นหนึ่งว่า
ถ้าข้าพเจ้าได้สามีอันมีฐานะและชาติตระกูลเสมอกันกับได้บุตรคนแรกเป็นผู้ชายจะกระทำบวงสรวงต่อรุกขเทวดา
เมื่อนางได้สมความประสงค์ทุกประการในเวลาต่อมาจึงปรารถนาที่จะกระทำพลีกรรม คือบวงสรวงตามคำปฏิญาณหรือคำสัตย์ที่ตั้งไว้ ในส่วนของประวัติของนางสุชาดา นางสุชาดาเป็นธิดาของเสนียะ เสนานิกุดุมพี ผู้มีทรัพย์ซึ่งเป็นนายใหญ่แห่งชาวบ้านเสนานิคมตำบลอุรุเวลา และเป็นพระมารดาของพระยสมหาสาวก ในอดีตกาลครั้งพระพุทธเจ้านามว่าปทุมมุตตระได้มาตรัสรู้ในกรุงหังสวดี ในครั้งนั้นนางสุชาดาได้ไปฟังธรรมกถาของพระศาสดา เห็นพระศาสดาทรงสถาปนาอุบาสิกาผู้หนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นเลิศกว่าพวกอุบาสิกาพูดถึงสารณะ ก่อนอุบาสิกาทั้งปวง เมื่อนางเห็นอุบาสิกานั้นได้รับการยกย่อง นางปรารถนาตำแหน่งนั้น จึงทำบุญกุศลให้ยิ่งยวดขึ้นไป เพื่อให้สมปรารถนาในตำแหน่งนั้น นางเวียนว่ายอยู่ในภพเทวดาและมนุษย์ถึงแสนกัป บังเกิดในครอบครัวของกุดุมพี ชื่อเสนียะ ณ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ก่อนพระศาสดาของเราจะบังเกิด เจริญวัยแล้วได้ทำความปรารถนาไว้ ณ ต้นไทรต้นหนึ่ง ครั้นถึงเช้าวันเพ็ญวิสาขะ พระองค์ทรงทำทุกกิริยาครบปีที่หก ในวันวิสาขปุณณมี หรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก อันเป็นวันครบรอบพระชนษา สามสิบห้าพรรษาของพระบรมโพธิสัตว์มหาบุรุษ ซึ่งในครั้งนี้นางสุชาดามีความประสงค์จะทำพลีกรรมในวันเพ็ญเดือนหก นางจึงได้สั่งให้บ่าวไพร่ให้ช่วยกันจัดแจงหุงข้าวมธุปายาส คือหุงข้าวด้วยนมโค ด้วยวิธีการเตรียมทำข้าวมธุปายาสของนางมีดังนี้ นางให้เลี้ยงแม่วัวนมไว้ในป่าชะเอมจำนวน หนึ่งพัน ตัว แล้วให้แม่วัวนม ห้าร้อย ตัว ดูดกินน้ำนมของแม่วัวนม หนึ่งพัน ตัวนั้น แล้วให้แม่วัวนม สองร้อยห้าสิบ ตัว ดื่มกินน้ำนมของแม่วัวนม ห้าร้อย ตัวนั้น แล้วให้แม่วัวนม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัว ดูดกินน้ำนมของแม่วัวนม สองร้อยห้าสิบ ตัวนั้น แล้วให้แม่วัวนม หกสิบสาม ตัว ดูดกินน้ำนมของแม่วัวนม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนั้น แล้วให้แม่วัวนม สามสิบสอง ตัว ดูดกินน้ำนมของแม่วัวนม หกสิบสาม ตัวนั้น แล้วให้แม่วัวนม สิบสอง ตัว ดูดกินน้ำนมของแม่วัวนม สามสิบสอง ตัวนั้น และในท้ายที่สุด นางให้แม่วัวนม แปด ตัว ดื่มกินน้ำนมของแม่วัวนม สิบหก ตัวนั้น หลังจากนั้น นางก็จะนำแม่วัวนมทั้งแปดตัว มารีดเอาน้ำนม และนำน้ำนมมาเคี่ยวจนข้นเป็นนมข้นหวาน ทำให้มีรสอร่อยมาก เรียกว่า ขีระปริวัติ และในวันที่นางให้รีดนมนั้น ลูกวัวไม่กล้าเข้าใกล้แม่วัวเหล่านั้นเลย พ่อนางสุชาดาน้อมภาชนะเข้าไปรองใต้ท้องแม่โคเท่านั้น น้ำนมก็หลั่งออกมาจากเต้านมของแม่วัวเอง นางเห็นความอัศจรรย์ดังนั้น ก็เกิดความปิติยินดีอย่างยิ่ง จึงตักน้ำนมด้วยมือของตนเอง ใส่ลงในภาชนะใหม่ แล้วรีบก่อไฟด้วยมือของตนเอง เมื่อนางกำลังหุงข้าวปายาสนั้นอยู่ ฟองใหญ่ผุดๆ ขึ้นไหลเวียนเป็นทักษิณาวัตร น้ำนมแม้จะแตกออกจากกัน แม้สักหยาดเดียว ก็ไม่กระเด็นออกไปข้างนอก ควันไฟแม้มีปริมาณน้อย ก็ไม่ตั้งขึ้นจากเตาไฟ ในยามนั้น ท้าวจตุโลกบาลมาถือการอารักขาที่เตาไฟ ท้าวมหาพรหมกันฉัก ท้าวสักกะส่งนำดุ้นฟืนมาใส่ไฟ ให้ลุกโพลงอยู่ เทวดาทั้งหลายรวบรวมเอาโอชะที่สำเร็จแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายในทวีปใหญ่ทั้งสี่ทวีป สองพัน เป็นบริวารมาใส่ลงในข้าวปายาสนั้น นางสุชาดาได้เห็นความอัศจรรย์มิใช่น้อย ซึ่งปรากฏแก่ตนณที่นั้น ในวันเดียวเท่านั้นจึงเรียกนางปุณณาทาสีมาพูดว่า
นี่แน่แม่ปุณณา วันนี้เทวดาของพวกเราเลื่อมใสยิ่งนัก เพราะว่าเราไม่เคยเห็นความอัศจรรย์เห็นปานนี้ ในเวลามีประมาณเท่านี้ เธอจงรีบไปปัดกวาดเทวสถานโดยเร็ว
ในตอนกลางคืนวันนั้น แม้พระโพธิสัตว์ก็ได้ทรงเห็นมหาสุบินนิมิตห้าประการ เมื่อทรงใคร่ครวญดู จึงกระทำสันนิษฐานว่า วันนี้เราจักได้เป็นพระพุทธเจ้าโดยไม่ต้องสงสัย เมื่อราตรีนั้นล่วงไป จึงทรงกระทำการปฏิบัติพระสรีระ ทรงคอยเวลาภิกขาจาร พอเช้าตรู่จึงเสด็จมาประทับนั่งที่โคนไม้นั้นยังโคนไม้ทั้งสิ้นให้สว่างไสวด้วยพระรัศมีของพระองค์ ลำดับนั้น นางปุณณาทาสีได้มาเห็นพระโพธิสัตว์ประทับนั่งที่โคนไม้ มองดูโลกธาตุด้านทิศตะวันออกอยู่ และต้นไม้ทั้งสิ้นมีวรรณะดุจทองคำ เพราะพระรัศมีอันซ่านออกจากพระสรีระของพระองค์นางปุณณาทาสีนั้นได้เห็นแล้วจึงมีความคิดดังนี้ว่า วันนี้เทวดาของเราเห็นจะลงจากต้นไม้มานั่งเพื่อคอยรับพลีกรรมด้วยมือของตนเอง จึงเป็นผู้มีความตื่นเต้นรีบมาบอกเนื้อความนี้แก่นางสุชาดา นางสุชาดาได้ฟังคำของนางปุณณาทาสีนั้นแล้วมีใจยินดีพูดว่าตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าจงตั้งอยู่ในฐานะเป็นธิดาคนโตของเรา แล้วได้ให้เครื่องอลังการทั้งปวงอันสมควรแก่ธิดา และก็เพราะเหตุปัจจัยของพระองค์ท่านนี้ในวันจะได้บรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าควรจะได้ถาดทองใบหนึ่งซึ่งมีราคาหนึ่งแสนโดยเหตุปัจจัยนั้นจึงทำให้นางสุชาดาทำความคิดให้เกิดขึ้นว่าเราจักใส่ข้าวปายาตในถาดทองนางมีความประสงค์จะให้นำถาดทองราคาหนึ่งแสนมาเพื่อใส่ข้าวปายาตในถาดทองนั้นจึงรำพึงถึงโภชนะที่สุกแล้ว ข้าวปายาตทั้งหมดได้กลิ้งมาตั้งอยู่เฉพาะในถาดเหมือนน้ำกลิ้งมาจากใบปทุมฉะนั้นข้าวปายาตนั้นได้มีปริมาณเต็มถาดหนึ่งพอดีนางจึงเอาถาดใบอื่นครอบถาดใบนั้นแล้วเอาผ้าขาวพันห่อไว้ส่วนตนประดับประดาร่างกายด้วยเครื่องประดับทุกอย่างเสร็จแล้วทูลถาดนั้นบนศีรษะของตนไปอย่างโคนต้นไทรด้วยอานุภาพใหญ่เห็นพระโพธิสัตว์แล้วเกิดความสมนัตเป็นกำลังสำคัญว่าเป็นรุกขเทวดาจึงโน้มตัวเดินไปตั้งแต่ที่ที่ได้เห็นปลงถาดลงจากศีรษะแล้วเปิดผ้าคลุมออก เอาสุวรรณพิงคารคนโทน้ำทอง ตักน้ำที่อบด้วยดอกไม้หอม แล้วได้เข้าไปหาพระโพธิสัตว์ยืนอยู่ บาทดินที่คติการมหาพรหมถวายไม่ได้ห่างพระโพธิสัตว์มาตลอดกาลมีประมาณเท่านี้ ขณะนั้นได้หายไป พระโพธิสัตว์ไม่ทรงเห็นบาทจึงเหยียดพระหัตถ์ขวาออกรับน้ำ นางสุชาดาจึงวางข้าวป่ายาตพร้อมทั้งถาดลงบนพระหัตถ์ของพระมหาบุรุษ พระองค์ทรงแลดูนางสุชาดากำหนดพระอาการนางจึงได้ทูลว่า
ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ดิฉันบริจาคแก่ท่านแล้ว ท่านจงถือเอาถาดนั้นไปกระทำตามความชอบใจเถิด มโนรสของดิฉันสำเร็จแล้ว ฉันใด แม้มโนรสของท่านก็จงสำเร็จฉันนั้น
นางบริจาคถาดทองคำซึ่งมีราคาตั้งหนึ่งแสนเหมือนบริจาคใบไม้เก่าไม่เสียดายเลยแล้วหลีกไป ข้าวมธุปายาสของนางสุชาดาถือเป็นภัตตาหารมื้อแรกหรือการถวายอันสำคัญก่อนที่พระบรมโพธิสัตว์จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและนี้ทั้งหมดก็คือตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับนางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาสแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ